วิเคราะห์บอลวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม พศ 2565 นะครับ ก็เป็น EP ที่ 205 นะครับนะฮะสำหรับคู่แรกในวันนี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างเชลซีครับเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเชลซีนะครับอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 16 เสมอ 8 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 56 เสียไป 19 ประตูมีอยู่ 56 คะแนนครับ ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับ อยู่อันดับที่ 14 แข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 7 เสมอ 10 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 32 เสียไป 47 ประตู มีอยู่ 31 คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ ทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยที่เจอกันเป็นฝั่งเชลซีเก็บชัยชนะไปได้ 8 นัด แล้วก็เป็นฝั่งนิวคาสเซิลครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดครับ ฟอร์มโดยรวมนะครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 7 นัดเสมอ 3 แล้วก็ ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับในรอบ 10 เกมนี้ ซึ่งนัดล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เชลซีบุกไปเอาชนะนอริชซิตี้มาได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ ซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปก็จะเป็นเกมที่เชลซีรอไปเยือนทีมริวทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ 16 มีนาที่ถึงนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 6 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่นิวคาสเซิลพลิกแซงเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้ด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของนิวคาสเซิลนะครับก็จะเป็นเกมที่นิวคาสเซิลจะไปเยือนถิ่นกูดิสันพาร์คถิ่นของเอเวอร์ตันในวันที่ 17 มีนาคมที่ถึงนี้ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเชลซีนะครับข่าวคราววันนี้เชลซีก็ต้องบอกว่าจากข่าวที่ออกไปนะครับเสี่ยหมีโรมันอับบราโมวิชโดนแบนจาก รัฐบาลอังกฤษนะครับทำให้โรมันนะครับจะไม่สามารถซื้อขายสโมสรได้เลยนะครับรวมไปถึงจะมีกฎข้อห้ามต่างๆ มากมายเลยนะครับแต่ก็นั่นเป็นเรื่องของสโมสรนะครับซึ่งวันนี้รายงานนักเตะบาดเจ็บของเชลซีก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะเป็นเบนชิเวลกับรีซเจมส์นะครับเป็นกองหลังทั้งคู่ 4 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะมีมาร์กอสอลองโซเซซ่าอัสปริเกตาคริสเตียนพูลิสิตและก็คัลลัมฮัตสันโอดอยนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าโทมัสซูเคิลจะวางระบบ 4-3-2-1 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับจะใช้มาเตโอโกวาซิตจอร์จินโยแล้วก็เอ็นโกโลกองเต้นะครับแนวรุก 2 ตัวนะครับวันนี้จะใช้ฮาคิมชิเยกเล่นคู่กับเมสันเมาส์นะครับแล้วก็หน้าเป้าจะใช้คายฮาวาดลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับรายงานผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 3 รายก็จะมีเฟเดริโก เฟรนันเดส คัลลัมวิลสัน และก็คีแลนชิเปียนะครับ2รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นบรูโน่กิมาเลสกับเอมิลคราฟนะครับ3รายที่จะไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับก็จะมีคีแลนคลาร์กไอซักไฮเดนแล้วก็จามาลเลวิสนะครับโดยที่ 1 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโจเอลลินตันนะครับโดยที่วันนี้นะครับคาดว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมนิวคาสเซิลนะครับจะวางระบบ 4-3-3 นะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับจะใช้โจอลินตัน จอนโจเชลวีแล้วก็บูโน่กิมาเลสนะครับ3ประสานหน้าวันนี้จะใช้จาคอบเมอร์ฟี่คริสวูดแล้วก็อลองแซงแม็กซิแมงนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ถึงแม้ว่าผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับเจ้าบ้านเชลซีอันดับที่3นะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะมา4เสมอ1โดยที่ยังไม่แพ้ใครในรอบ5เกมนี้ถ้านับย้อนกลับไปถึง10เกมเชลซีก็ยังไม่เคยแพ้ใครด้วยนะครับผลงานเรียกได้ว่าเชลซีในชั่วโมงนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าฟอร์มเลยทีเดียวนะครับ ผลประกอบการของเชลซีจาก 5 เกมที่ผ่านมานะครับเชลซีพาบวกไปถึง 4 เกมแล้วก็ติดลบไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 80% เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยนะครับสำหรับเชลซีส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่ 14 เนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 เรียกได้ว่านิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาวกลับมามีทรงอีกครั้งแล้วก็เล่นฟุตบอลกันแบบมีสีสันมากขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างจะดูดีแต่ว่าเกมรับค่อนข้างจะรั่วนะครับแต่ว่าเอ็ดดี้ฮาวมาปรับจูนเกมรับทำให้นิวคาสเซิลเริ่มเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่ง 5 เกมหลังสุดจะเห็นได้ชัดเลยว่านิวคาสเซิลไม่แพ้ใครเลยนะครับในรอบ 5 เกมนี้ผลงานดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ผลประกอบการของนิวคาสเซิลถ้าเลือกทำกำไรกับนิวคาสเซิลนับแค่ 5 นัดที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลพาเข้าวินมาได้ทั้ง 5 เกมเลยเรียกได้ว่าผลงานคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 100% เลยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เชลซีต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับซึ่งจากเรทราคานี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับมองว่าน่าจะแพงไปหน่อยนะครับเชลซีนะครับเกมรุกก็กำลังลงตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการประสานงานของคู่ระหว่างเมสันเมาส์กับไคฮาวเวิร์ดที่ค่อนข้างจะคลิกและก็ลงตัวกันเป็นอย่างมากรวมไปถึงหน้าเป้าอย่างลูกากูก็เริ่มกลับมาผลิตสกอร์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับยังนับไปถึงกองกลางที่พักหลังๆมักจะทำผลงานได้ดีนะครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเกมรุกที่ดูดีอยู่แล้วนะครับสำหรับนิวคาสเซิลที่เปลี่ยนแปลงก็คือเกมรับของนิวคาสเซิลกลับมาเหนียวแน่นอีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้นด้วยความที่เป็นเชลซีนะครับคิดว่า 3 แต้มในวันนี้เชลซีน่าจะไม่พลาดนะครับแต่ลึกๆแล้วผมเชื่อว่าเกมวันนี้นิวคาสเซิลที่กำลังมั่นใจและก็ฟอร์มกำลังเข้าฝักเป็นอย่างมากผมเชื่อว่านิวคาสเซิลเองน่าจะแพ้ไม่ขาดฉะนั้นครับคู่นี้นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ระหว่างคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับ คู่นี้จะเตะกันในเวลา 3 ทุ่มตรง เตะกันที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 6 แข่งไปแล้ว 28 นัดชนะ 13 เสมอ 6 แพ้ไป 9 เกม ยิงได้ 46 เสียไป 35 ประตูมีอยู่ 45 คะแนนครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับที่ 9 แข่งไปแล้ว 27 นัด ชนะ 11 เสมอ 3 แพ้ไป 13 เกม ยิงได้ 40 เสียไป 37 ประตูมีอยู่ 36 คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ 10 นัดหลังสุดเวสต์แฮมครับเก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดเสมอกัน 4 นัด แล้วก็เป็นฝั่งวิลล่าครับเก็บชัยชนะได้ 1 นัดครับ ฟอร์มโดยรวมนะครับนับย้อนกลับไปเลยนะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยเวสต์แฮมเก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์แฮมเล่นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกแพ้ให้กับเซบีย่าไป1-0นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของเวสต์แฮมก็จะเป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านรอเจอกับเซบีย่าในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในวันที่ 17 ที่ถึงนี้ครับ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่วิลล่าบุกไปเอาชนะยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดมาได้ 3-0นะครับ ซึ่งโปรแกรมนัดถัดไปของวิลล่าก็จะเป็นเกมที่วิลล่ารอเปิดสนามวิลล่าพาร์คเจอกับอาร์เซนอลในวันที่ 19 ที่ถึงนี้ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยจาร์ลอตโบเวนวลาดิเมียร์คูฟาลแองเคโลออกบอนนาแล้วก็อังเดยาโมเลนโกนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าเดวิดมอยนะครับจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ กลางรับ 2 คนนะครับจะใช้เดแคนไลท์กับโทมัสซูเชกนะครับ3ประสานในหน้าวันนี้นะครับจะใช้นิโคลาวลาซิตมาเนลลานซินีแล้วก็ปาโบฟอร์เนลนะครับหน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้มิเกลอันโตนิโอลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่เพียงแค่ 1 รายก็จะเป็นมาเวเลสนากัมบ้านะครับโดยที่วันนี้คาดว่าสตีเฟนเจอราร์ดกุนซือของทีมจะวางระบบ 4-3-1-2 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะใช้จอห์นแม็กกิน ดักลาสลุย แล้วก็จาคอบแรมซี่นะครับตัวปั้นเกมหรือว่า playmaker นะครับก็จะเป็นฟิลิเป้คูตินโยนะครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้จะใช้โอลิวัตกินจับคู่กับแดนนี่อิงนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นก็แตกต่างกันพอสมควรแต่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นที่สวนทางกันนะครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 เนี่ยแต่ว่าฟอร์มการเล่น 5 นัดที่ผ่านมานะครับเก็บชัยชนะไม่ได้เพียง 1 นัดเท่านั้นนะครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเรียกได้ว่าช่วงหลังนี้เวสต์แฮมฟอร์มเริ่ม drop ลงไปอย่างมากนะครับผลประกอบการของเวสต์แฮมนะครับจาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยเวสต์แฮมพา win ไป 2 เกมแล้วก็ติดลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 40% เพียงเท่านั้นครับส่วนฝั่งแอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับที่ 9 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 2 เรียกได้ว่าฟอร์มของวิลล่าในช่วงหลังนี้ดูดีทีเดียวโดยเฉพาะ 3 นัดหลังสุดเป็นวิลล่าเก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดรวดเลยแล้วก็เก็บ clean sheet ได้ทั้ง 3 นัดเลยนะครับผลประกอบการของวิลล่านะครับก็เป็นวิลล่าคาเฟ่นะครับพา win ไป 3 เกมแล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% นะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่ว่าเป็นผลงานและฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยทีมเยือนวิลล่าทำได้ดีกว่านะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ ขุนค้อนเวสต์แฮมต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับซึ่งจากเรทราคานี้ดูทรงแล้วนะครับน่าจะไหลไปปอปอด้วยซ้ำนะครับฉะนั้น ดูทรงแล้วเกมวันนี้วิลล่าทีมเยือนที่คุณภาพผู้เล่นถ้าเทียบกับเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่ต่างกันมากนะครับซึ่งตัวทีเด็ดของวิลล่าในชุดนี้ก็จะเป็นฟิลิเป้คูตินโญ่ที่ในชั่วโมงนี้เริ่มเข้าฝักเริ่มเข้าฟอร์มยิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับเกมรุกก็ทำประตูไม่ได้มา2เกมแล้วนะครับติดต่อกันเลยนะฮะยิงถ้านับ5เกมหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับทำสกอร์หรือว่าทำประตูได้เพียงแค่2ประตูเพียงเท่านั้นชั่วโมงนี้เวสต์แฮมเกมรุกค่อนข้างจะฝืดจริงๆนะครับซึ่งจากเรทราคานี้นะครับเชื่อว่าเกมวันนี้แอสตันวิลล่านะครับมีดีพอที่จะมายันเวสต์แฮมได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับเป็นคู่ระหว่างทอฟฟี่สีน้ำเงินครับเจอกับมาป้าวูมตันนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา3ทุ่มเตะกันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับอยู่อันดับที่17นะครับแข่งไปแล้ว25นัดชนะ6เสมอ4แพ้ไป15เกมยิงได้28เสียไป46ประตูมีอยู่22คะแนนครับส่วนฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่8แข่งไปแล้ว28นัดชนะ13เสมอ4แพ้ไป11เกม ยิงได้28เสียไป23ประตูมีอยู่43คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ10นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย เป็นฝั่งเอเวอร์ตันครับเก็บชัยชนะมาได้5นัดเสมอ2แล้วก็เป็นฝั่งวูฟครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ LINE @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่4นะครับยุงทองลีดยูไนเต็ดเจอกับนกขมิ้นนอริชซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอเลโรสครับเตะกันในเวลา3ทุ่มตรงเลยนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านลีดอยู่อันดับที่16นะครับแข่งไปแล้ว28นัดชนะ5เสมอ8แพ้ไป15เกมยิงได้29เสียไป64ประตูมีอยู่23คะแนนครับ ส่วนฝั่งนอริชนะครับอยู่อันดับที่20ลังบวยของตารางในตอนนี้แข่งไปแล้ว28นัดชนะ4เสมอ5แพ้ไป19เกมยิงได้17เสียไป61ประตูมีอยู่17คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ10นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับลีดครับเก็บชัยชนะมาได้4นัดเสมอกัน3นัดแล้วก็เป็นฝั่งนอริชครับเก็บชัยชนะไปได้3นัดครับฟอร์มโดยรวมนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลีดเก็บชัยชนะมาได้1นัดเสมอ1แล้วก็แพ้ไป8เกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ลีดเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์3-0นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของลีดนะครับก็จะเป็นเกมที่ลีดจะไปเยือนหมาป่าวูมตันในวันที่18ที่ถึงนี้ครับส่วนฝั่ง นอริชซิตี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 6 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่นอริชเปิดบ้านแพ้กับเชลซีไปด้วยสกอร์ 3-1 นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของนอริชก็จะเป็นเกมที่นอริชจะไปเยือนไบรตันในวันที่ 2 เดือนเมษาเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมของ เจสซี่มาร์ทนะครับกุนซือคนใหม่ของทีม รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยเลโอฟลไฮเดจูเนียร์ฟิปโปเลียมคูเปอร์ และก็ไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่หลังจากเจ็บหนักไปนานเลยก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวสำคัญอย่างคาวินฟิลิปนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าเจสซี่มาร์ทนะครับกุนซือของทีมจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกนะครับจะใช้ลาฟินยาโรดิโกแล้วก็แจ็คไฮริสันนะครับหน้าเป้าครับวันนี้จะใช้แพทริกแบมฟอร์ดกลับมาเล่นเป็นหน้าเป้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บาดเจ็บไปนานเลยเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งนอริชซิตี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 2 รายก็จะประกอบไปด้วยอดัมไอดากับแอนดิวโอโมบามิเดเล่นะครับโดยที่วันนี้คาดว่าดีนสมิธจะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับ ตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมีบิลลี่กิลมอร์ลูคัสลูปแล้วก็เคนนี่แม็กกรีนนะครับแล้วก็ 3 ประสานในหน้าวันนี้จะใช้มิลอสลาชิก้าติมูปุกกี้แล้วก็โจชัวซาเจนนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ทั้งฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยนะครับซึ่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเรียกได้ว่าแพ้มา 5 นัดรวดเลยผลประกอบการของลีดจาก 5 เกมหลังสุดลีดไม่สามารถทำกำไรได้เลยจาก 5 เกมหลังสุดนี้นะครับติดลบทั้ง 5 เกมรวดเลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0% เลยนะครับส่วนฝั่งนอริชซิตี้นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับแพ้มา 5 นัดรวดเลยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผลประกอบการนอริชซิตี้พา win ไป 1 เกมยกไป 1 เกมนะครับแล้วก็ติดลบไปเพียงแค่ 3 เกมฉะนั้นถ้าเลือกอยู่ฝั่งนอริชซิตี้ถ้าเทียบกับลีดแล้วนะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนี้นอริชซิตี้ที่ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับจากการที่วัตฟอร์ดพาทำเงินได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 20% นะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมนี้ฟอร์มลูดเลยนะครับเจ้าบ้านลีดนะครับฟอร์มแย่อย่างน่าใจหายจริงๆนะครับยิ่งตอนนี้เปลี่ยนผู้จัดการทีมแล้วต้องมาดูกันว่าลีดจะมีการปรับทัพปรับจูนทีมจากกุนซือคนใหม่อย่างเจสซี่มาร์ทเนี่ยจะแก้ไขปรับระบบได้ดีมากเพียงไหนนะครับส่วนฝั่งนอริชเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นงานหนักของดีนสมิธที่มีโอกาสอย่างมากที่สุ่มเสี่ยงจะตกชั้นนะครับฉะนั้นในทุกๆเกมของทั้ง 2 ทีมจะต้องเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ลีดส์ยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับซึ่งจากเรทราคานี้ผมมองว่าด้วยคุณภาพทีมที่ไม่ต่างกันมากเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างจะ แย่ไปทางเดียวกันด้วยนะครับฉะนั้นคู่นี้มีโอกาสสูงมากที่ผลจะออกมาในหน้าเสมอนะครับฉะนั้นคู่นี้ถ้าเลือกมองแล้วผมยังมองว่าทีมรองอย่างนอริชน่าจะมายันได้ถ้าจะแพ้จริงๆขี้เหร่สุดนอริชจะแพ้ไม่ขาดฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างนอริชยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับปิดท้ายคู่ดึกสุดก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านรอเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลอยู่อันดับที่ 4 นะครับแข่งไปแล้ว 25 นัดชนะ 15 เสมอ 3 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 41 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 48 คะแนนครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์อยู่อันดับที่ 12 นะครับแข่งไปแล้ว 25 นัดชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 10 เกมยิงได้ 40 เสียไป 43 ประตูมีอยู่ 33 คะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับนับย้อนกลับไปนะครับ 10 นัดหลังสุดอาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะได้ 5 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ครับเก็บชัยชนะมาได้ 4 ครั้งครับฟอร์มโดยรวมนะครับนับย้อนกลับไปนะครับ 10 นัดหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลเก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อาร์เซนอลนะครับเอาชนะวัตฟอร์ดได้ด้วยสกอร์3-2 นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของอาร์เซนอลก็จะเป็นเกมที่อาร์เซนอลมีบิ๊กแมตช์สำคัญที่จะเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมรอเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลในวันที่ 16 ที่ถึงนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 5 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เลสเตอร์เปิดบ้านเอาชนะแรนทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสได้ด้วยสกอร์2-0นะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนัดแรกนะครับเลสเตอร์กุมความได้เปรียบไว้แล้วโดยที่โปรแกรมนัดถัดไปของเลสเตอร์ก็จะเป็นเกมที่เลสเตอร์จะไปเยือนแรนนี่แหละครับในวันที่ 17 มีนาคมที่ถึงนี้ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่1ราย ก็จะเป็นแบ็คขวาตัวเก่งอย่างทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นเอมิลสมิธโลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับคู่ตรงกลางครับจะใช้กานิชาก้าจับคู่กับโทมัสปาเตนะครับ3แนวรุกครับวันนี้จะใช้บูยโกซาก้ามาตินโอโลกาดแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับหน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้อเล็กซองเดลากาเซตลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยทิโมธีคาซิเย่ไลอันเบอร์ชานเจมี่วาร์ดี้แล้วก็จอห์นนี่อีแวนนะครับโดยที่ 1 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่หลังจากเจ็บยาวเลยนะครับก็จะเป็นกองหลังตัวเก่งอย่างเวสลีย์โฟฟาน่านะครับหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นริคาโดเปเรล่านะครับ โดยที่วันนี้คาดว่าแบรนดอน โรเจอร์จะวางระบบ 4-3-3 เช่นเดิมนะครับตรงกลาง 3 คนนะครับก็จะมียูริเตเลมองวินเฟรดเอนนิดี้แล้วก็ดิวบรีฮอลนะครับ3ประสานในหน้าวันนี้นะครับคาดว่าจะใช้ฮาวิบานพัสสันดาก้าแล้วก็เจมส์เมดิสันเล่นเป็น3ประสานในหน้าวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนเนี่ยถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นถ้านับแค่ 5 นัดที่ผ่านมาถือว่าใกล้เคียงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยที่อาร์เซนอลอยู่อันดับที่4เนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 โดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้อาร์เซนอลยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับผลประกอบการของอาร์เซนอลจาก 5 เกมที่ผ่านมา ไอ้ปืนใหญ่พา win ไปอยู่ 3 เกมแล้วก็ติดลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเรียกได้ว่าช่วงหลังฟอร์มเลสเตอร์นี้ดูดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดเลสเตอร์เก็บชัยชนะมา 4 เกมรวดเลยโดยที่ 5 เกมหลังสุดนี้เลสเตอร์เสียไปเพียงแค่ 2 ประตูเพียงเท่านั้นเองนะครับผลประกอบการของเลสเตอร์นะครับจาก 5 เกมที่ผ่านมาเลสเตอร์พา win ไปอยู่ที่ 4 เกมเลยนะครับแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดด้วยที่จิ้งจอกสยามพา win นะครับมี 1 เกมที่ติดลบคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 80% นะครับที่เลสเตอร์พาทำกำไร จะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมนะครับฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับทีนี้เนี่ยต้องมาดูกันว่าวันนี้ครับไม่ว่าอาร์เตต้าหรือว่าโรเจอร์เนี่ยจะวางหมากปรับทัพจูนทีมแบบไหนมาสู้กันนะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลต่ออยู่ที่ครึ่งกรุ๊ปลูกนะครับซึ่งจากเรทราคานี้เชื่อว่าในเกมวันนี้นะครับทั้ง 2 ทีมจะมาเปิดเกมรุกบุกใส่กันอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลแบบเน้นเกมบุกนะครับซึ่งราคาก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าดูทรงน่าจะไหลไปถึง 1 ลูกด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งจากเรทราคานี้ผมเชื่อว่าถ้าเปิดมาครึ่งควบลูกนะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะปิดเกมได้นะครับเนื่องจากอาร์เซนอลเองนะครับมีผลงานการเล่นในถิ่นตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับ 13 เกมที่ได้เล่นเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยอาร์เซนอลสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 เกมเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเพียงเท่านั้นนะครับยิงได้ 22 เสียไป 10 ประตูเรียกได้ว่ายามที่ได้เล่นในบ้านอาร์เซนอลมักจะทำผลงานได้ดีสวนทางกับฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ที่ฤดูกาลนี้เล่นเป็นทีมเยือนนะครับจาก 12 เกมนะฮะชนะไปได้ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 6 เกมยิงได้ 18 เสียไป 25 ประตูจากการเล่นเป็นทีมเยือนถ้ามองจากสถิติตรงนี้เรียกได้ว่าเลสเตอร์ซิตี้การเล่นเป็นทีมเยือนนี่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของชุดนี้เลยนะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับถ้าจะมองถึงผลกำไรนะครับผมยังเชื่อว่าเกมวันนี้อาร์เตต้าน่าจะเน้นเป็นพิเศษเนื่องจากอาร์เซนอลเองมีลุ้น top four แล้วก็มีโอกาสที่ดีกว่าแมนยูนะครับด้วยแรงจูงใจนี้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลลุ้นกินเต็มฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับจากทัศนะของผมนะครับคู่ไหนที่ไม่ตรงใจคู่ไหนที่เพื่อนๆคิดว่าจะพลิกล็อกหรือว่าผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ